เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 96 มหาวิทยาลัยที่หลีเหยาเลือก เสียเจียวโส เหตุใดท่านต้องมาด้วยตัวเอง หากมีเรื่องใดจะสนทนาเพียงติดต่อมาทางนกกระเรียนปานก็พอ หลี่เหยารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย มหาวิทยาลัยเสินไห่และเมืองฝูเกออยู่ห่างกันเป็นพันๆลี้ แต่เสียทิงเซียนถึงกับควบกระสวยบินความเร็วสูง มาถึงที่นี่นับว่าคาดไม่ถึงจริงๆ เสียทิงเซียนฝืนยิ้มขืน สนทนาผ่านทางนกกระเรียนปาน ไหนเลยจะแสดงความจริงใจในการขอโทษได้ สหายนักเรียนหลีเหยา คราครั้งนี้เจ้าตบหน้าข้าได้หมดจด จนลืมไม่ลงเลยทีเดียว หลีเหยารีบกล่าวอย่างร้อนใจ เสียเจียวโส ข้าไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้น ข้ายังคงเคารพท่านมากจริงๆ สำหรับหลีเหยาเสียทิงเสียนนั้นเห็นได้ชัดว่าแตกต่างจากเจ้าซูเต๋อแม้ว่าเสียทิงเซียนจะล้มเลิกเงื่อนไขเดิมของมัน แต่อย่างน้อยก็มีเหตุผลอันสมควร นอกจากนี้สำหรับภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเสินไห่ เห็นได้ชัดว่าคณบดีฉูซิวหงต่างหากที่มีสิทธิ์ตัดสินใจ มีเรื่องราวมากมายอยู่นอกเหนือขอบเขตอำนาจของศาสตราจารย์ผู้หนึ่ง เสียทิงเซียนเองก็ตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มิหนำซ้ำเสียทิงเซียนยังเคยบอกว่าจะช่วยเหลือหลีเหยาเป็นการส่วนตัว แม้ว่าจะยังไม่ได้เริ่มดำเนินการก็ตาม นี่ก็ไม่อาจโทษว่ามันได้ เสียทิงเซียนเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีงานยุ่งวุ่นวายอยู่กับหลายสิ่งหลายอย่าง ทว่าเพียงแค่ความตั้งใจนี้ก็เพียงพอให้หลีเหยาซาบซึ้งใจแล้ว เสียทิงเซียนกล่าวตรงไปตรงมายิ่ง ข้ารู้ว่ามหาวิทยาลัยเสินไห่เราผิดต่อเจ้า คณบดีฉูของเราเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับวิทยาการ จนหลงลืมวิธีปฏิบัติในโลกปกติไปแล้ว อารมณ์วู่วาบ ปานเปลวเพลิงของนางยิ่งเป็นที่เลื่องลือในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรผนวกกับที่ว่าในสายตานางเกียรติศักดิ์ศรีของภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเสินไห่นั้นอยู่เหนือทุกสิ่ง วันนั้นที่เจ้าติดต่อมานางเข้าใจว่าเจ้าต้องการพึ่งพาสายสัมพันธ์ของเราเพื่อหาข้อทางเข้าทางหลังบ้าน ดังนั้นน้ำเสียงจึงรุนแรงกว่าปกติไปบ้าง ถึงตอนนี้นางสำนึกในการกระทำของตนแล้ว นางเข้าใจแล้วว่าด่วนสรุปมากเกินไป และกระทำตามอำเภอใจเกินไป นางไม่สมควรพูดอย่างนั้นกับเจ้าก่อนการสอบเข้ามหาวิทยาลัย นางเป็นคนส่งข้ามาที่นี่เอง เพื่อเชิญเจ้า สหายนักเรียนหลีเหยา นางขอให้ข้ามาเชื้อเชิญเจ้า เข้าร่วมกับภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเสินไห่อย่างเป็นทางการ หลีเหยาดวงตาเป็นประกายเจิดจรัสราวกับดอกไม้ไฟแต่ไม่นานก็ดับมอดลงทันทีเซียทิงเซียนกล่าวสืบต่อข้ารู้ว่าในใจของเจ้ายังมีความโกรธเคืองเรื่องนี้ได้แต่ตำหนิข้าและคณบดีฉูที่มีสมบัติอยู่ต่อหน้าแต่กลับมองไม่เห็นดังนั้นแม้ว่าเจ้าจะไม่เลือกภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเสินไห่ข้าก็เข้าใจทั้งจะไม่โทษว่าเจ้าเพียงแต่ เซียทิงเซียนหยุดพักหายใจชั่วครู่หนึ่งซุ้มเสียงสั่นเล็กน้อยแต่ยังกล่าวอย่างจริงใจเพียงแต่ว่าสหายนักเรียนหลีเหยานี่ไม่ใช่เวลาที่เจ้าจะตัดสินด้วยอารมณ์ตอนนี้เรากำลังพูดถึงความฝันของเจ้าข้ารู้ว่าความฝันของเจ้าคือการเป็นปรมาจารย์หลอมสร้างที่เก่งกาจ เจ้าต้องไม่ลืมว่ามหาวิทยาลัยเสินไห่ของเรามีอาจารย์และสาขาวิชาหลอมสร้างที่แข็งแกร่งที่สุดในสหพันธ์ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนาม แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนักหลอมสร้าง มีเพียงมหาวิทยาลัยเสินไห่เท่านั้นที่สามารถเติมเต็มความฝันของเจ้าได้ เจ้าจะโทษว่าข้าหรือคณบดีฉูเราทุกคนก็เข้าใจ แต่โปรดอย่าได้นำความฝันของเจ้ามาล้อเล่นไม่เช่นนั้นเจ้ามีแต่จะทำร้ายตัวเองเท่านั้นสำหรับเงื่อนไขที่มหาวิทยาลัยเสินไห่จะมอบให้เจ้าไม่ต้องกังวลแม้แต่น้อยนี่ไม่เพียงแต่เจ้าจะได้รับยกเว้นค่าเล่าเรียนทั้งหมดและได้รับทุนการศึกษาระดับสูงสุดแต่เรายังจะปฏิบัติต่อเจ้าในฐานะนักศึกษาเมล็ดพันธุ์ซึ่งเราจะรวมกลุ่มนักหลอมสร้างที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพื่อรับผิดชอบดูแลเจ้าฟูมฟักเลี้ยงดูเจ้าช่วยให้เจ้ากลายเป็นนักหลอมสร้างที่ลงทะเบียนอย่างเป็นทางการภายในระยะเวลาอันสั้นอนาคตของเจ้าจะสดใสเรืองรองยิ่งกว่าผู้ใด เจ้าคงเคยได้ยินชื่อซูเปอร์โนวาเจียงเสินกระมังมันคือคนรุ่นหลังที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งผุดขึ้นในแวดวงนักหลอมสร้างในช่วง10 กว่าปีมานี้คนผู้นี้มีอายุเพียง30 ปีแต่กลายมาเป็นรองศาสตราจารย์แห่งภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเสินไห่แล้ว ทั้งยังได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำวงการหลอมสร้างในอีก50 ปีข้างหน้ามันเองก็ได้รับการฝึกอบรมจากข้าและคณบดีฉูเช่นกัน ขอเพียงเจ้ายินดีเข้าร่วมภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเสินไห่ข้ารับประกันว่าเจ้าจะได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับเจียงเสิน และหลังจากผ่านไปอีกไม่กี่ปีเจ้าจะกลายเป็นซูเปอร์โนวาคนที่สอง ขณะที่กล่าวเช่นนี้เซียทิงเซียน กวาดตามองผู้คนโดยรอบสายตาแหลมคมดุจพยัคฆ์ร้ายกล่าวอย่างเยือกเย็นเป็นธรรมชาติว่า ท่านทั้งหลายทุกท่านอาจสามารถมอบเงื่อนไขที่ดีกว่าข้าได้แต่หากกล่าวถึงศาสตร์วิชาหลอมสร้างเกรงว่าไม่มีมหาวิทยาลัยใดมีคุณสมบัติที่จะเทียบชั้นกับมหาวิทยาลัยเสินไห่ของข้าได้ เจ้าหน้าที่รับสมัครจำนวนมากหันไปมองหน้ากันอย่างซึมเศร้าไม่อาจโต้แย้งแม้สักครึ่งคำนี่เรียกว่าเห็นได้ชัดเจนประดุจตัวเหาบนศีรษะล้านต่อให้ทุกคนถือดีกว่านี้ก็ไม่กล้าบากหน้าบอกว่ามหาวิทยาลัยของตนมีศาสตร์วิชาหลอมสร้างเหนือล้ำกว่ามหาวิทยาลัยเซินไห่แม้ว่าจะเป็นภาควิชาหลอมสร้างของมหาวิทยาลัยการทหารที่หนึ่งแห่งสหพันธ์ซึ่งจัดอยู่อันดับสองก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่มากกับภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเซินไห่เรียกได้ว่าเป็นความแตกต่างระหว่างช้างกับหนูเป็นคนละระดับชั้นกันอย่างสิ้นเชิง จบกันจบกันดูท่าว่าอัจฉริยะผู้นี้จะถูกมหาวิทยาลัยเซินไห่คว้าเอาไว้ไปแน่แล้วไม่ผิดแล้วเห็นสายตาของหลีเหยาค่อยๆกลายเป็นมั่นคงแกร่งกร้าวดุจดาบเหล็กแหลมคมดุจกระบี่ที่สามารถตัดสะบั้นทุกสรรพสิ่งหลีเหยากวาดตามองไปรอบๆขอมกายคารวะไปยังทุกคนกล่าวอย่างเคร่งขรึมจริงจัง ขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์สละเวลามาไม่ว่ามหาวิทยาลัยใดของพวกท่านก็ล้วนแล้วแต่เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในสหพันธ์อีกทั้งเงื่อนไขการปฏิบัติเป็นพิเศษที่มอบให้ข้าก็นับว่าน่าสนใจยิ่งเพียงแต่ข้าตัดสินใจได้แล้วว่าจะสมัครเข้าเรียนที่ใดต้องขออภัยด้วยจริงๆ จบสิ้นแล้ว เจ้าหน้าที่รับสมัครจำนวนมากคร่ำครวญอย่างโหยหวนพากันสลดหดหู่ไม่น้อย ในเมื่อข้าตัดสินใจแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเสียเจียวโสและทุกท่านข้าจะกรอกใบสมัครผ่านเครือข่ายวิญญาณตอนนี้เลย หลีเหยาเปิดสมองกลผลึกวิเศษขนาดพกพาของตนเปลี่ยนไปใช้คุณสมบัติฉายภาพให้ทุกคนได้ชมดูเป็นพิเศษม่านแสงภาพมายาเต็มไปด้วยแสงสีอันคมชัดตัวอักษรทุกคำมองเห็นได้ชัดเจนกลางอากาศ ตามระเบียบปฏิบัติทั่วไปนับตั้งแต่ช่วงเวลาที่ผลสอบถูกประกาศออกมาผู้เข้าสอบมีเวลาทั้งสิ้น15วันในการเลือกภาควิชาและมหาวิทยาลัยที่ต้องการรวมถึงการกรอกใบสมัครผ่านทางเครือข่ายวิญญาณปกติแล้วผู้เข้าสอบทั่วไปจะต้องทำการวิเคราะห์เจาะลึกและเปรียบเทียบข้อดีข้อด้อยของแต่ละมหาวิทยาลัยอย่างรอบคอบจริงจังนี่ไม่เพียงแต่ต้องพิจารณาเรื่องความรักชอบของพวกมันรวมถึงอัตราการจ้างงานหลังจากจบการศึกษาเท่านั้นยังต้องพิจารณาด้วยคะแนนว่าพวกมันเพียงพอที่จะเข้าเรียนในภาควิชาที่ต้องการหรือไม่ดังนั้นคนส่วนใหญ่จะใช้เวลาหลายวันในการครุ่นคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและรอจน 2-3 วันสุดท้ายเท่านั้นจึงจะลงมือกรอกใบสมัครเนื่องเพราะหลังจากกรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกบนหน้าจอม่านแสงภาพมายาปรากฏภาพแม่น้ำเชี่ยวกราดเต็มไปด้วยปลาหลีฮือสีเทาอัปลักษณ์มัจฉานับไม่ถ้วนเหล่านั้นพากันว่ายน้ำย้อนทวนกระแสต่อสู้เบียดเสียดเพื่อแย่งกันรุดไปข้างหน้า ในหมู่ปลาหลีฮือเหล่านี้มีอยู่ตัวหนึ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษ ทันใดนั้นกระโจนขึ้นเหนือแม่น้ำกระโดดข้ามประตูมังกรอันงดงามตระการตา หน้าจอทั้งหมดสว่างเรืองรองแสงระยิบระยับปลาหลีฮือตัวนั้นกลายร่างเป็นมังกรทอง เหินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า มุ่งตรงไปยังก้าวสวรรค์ ปาหลีฮือกระโดดข้ามประตูมังกรทะยานขึ้นฟ้าในก้าวเดียว นี่คือหน้าจอเริ่มต้นของระบบกรอกใบสมัครเข้ามหาวิทยาลัยด้วยตนเอง ประดุจหยาดพิรุณโปรยปลาย ชื่อของมหาวิทยาลัยต่างๆ พางพรมลงมาจากด้านบนของหน้าจอภาพมายา โดยเฉพาะอย่างยิ่งชื่อของ9มหาวิทยาลัยชั้นยอด ทอประกายเจิดจ้าเป็นพิเศษ สว่างไสวเรืองรองด้วยรัศมี8แฉก ซึ่งเปี่ยมไปด้วยบารมีลึกล้ำ คลิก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 หลีเหยาพิมพ์รหัสประจำตัวนักเรียนอย่างรวดเร็วบนแป้นพิมพ์เสมือนจริง ก่อนที่ผลคะแนนของมันจะเด้งออกมาจากจอภาพอย่างฉับพลันทันใด นอกจากนี้ยังมีบทวิเคราะห์ยาวเหยียดปรากฏขึ้นมาพร้อมกัน นี่เป็นบทวิเคราะห์เกี่ยวกับความสำเร็จของมันโดยละเอียด รวมถึงคำแนะนำสำหรับภาควิชาชั้นนำของสหพันธ์ที่เหมาะสม 10 กว่าแห่ง นี่คือคุณสมบัติอัจฉริยะที่มาพร้อมกับระบบ สามารถมอบบทวิเคราะห์ให้แก่ผู้เข้าสอบทุกคน เพื่อช่วยในการตัดสินใจ แต่หลีเหยาไม่ได้เหลือบแลแม้สักแวบ เพียงกดปิดและเข้าสู่หน้าจอการเลือกมหาวิทยาลัยด้วยตัวเอง มันกวาดตามองไล่ไปตามรายชื่อของแต่ละมหาวิทยาลัย ในที่สุดก็หยุดนิ่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยเสินไห่ หลีเหยาจ้องดูเป็นเวลานานมาก ไม่ขยับเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย ในเวลานี้เอง มันได้ยินเสียงลมดังกึกก้อง ไม่ถูกต้อง นี่ไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียงของเปลวไฟกำลังลุกไหม้ เสียงของดวงอาทิตย์เล็กๆ ที่ท่องทะยานผ่านความมืด เพื่อที่จะเฉิดฉายเจิดจรัสที่กลางเวหา หลีเหยาหลีตาลง เงยหน้าขึ้นมอง ไม่ทราบว่าบนท้องฟ้าปรากฏกระสวยเปลวเพลิงแดงลำหนึ่งตั้งแต่เมื่อใด เห็นติงหลิงตังนั่งห้อยขาเรียวยาวของนางอยู่บนห้องนักบินกำลังจ้องมองมันด้วยท่าทางกระวนกระวาย หลีเหยาแยกเขี้ยวหัวรอ เผยให้เห็นเขี้ยวแหลมสองข้าง กระดิกนิ้วไปทางติงหลิงตังเป็นเชิงเรียก ลงมา ติงหลิงตังถลึงตากลมกว้าง ส่งข้อความตอบมาว่า ลงก็ลงเถอะ ผู้ใดกลัวเจ้า นางเพียงสะกิดเท้ากระโดดเบาๆทีหนึ่ง ก็กระโดดลงมาจากความสูง 10 เมตร ทิ้งร่างลงที่เบื้องหน้าหลีเหยาตรงๆ คนทั้งสองยืนใกล้กันเป็นอย่างยิ่ง จมูกต่อจมูก ริมฝีปากต่อริมฝีปาก หายใจลดใบหน้าซึ่งกันและกัน ขณะที่หัวใจเต้นประสานกัน เซียวหลิงเจีย ขอขอบคุณวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงของท่านมากสำหรับความไว้วางใจในตัวข้า ข้าจะไม่มีวันลืมเลือนว่า1 เดือนมานี้ท่านเพียรพยายามมากเท่าไหร่ เพื่อช่วยให้ข้าลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง หลีเหยากล่าวอย่างตรงไปตรงมาจากใจจริง วาจาไร้สาระอย่าได้กล่าว ข้ามิใช่บอกไว้แล้วหรอกหรือว่าในฐานะสหายของเจ้าไม่ว่าท้ายที่สุดแล้วเจ้าจะเลือกแบบใดข้าก็พร้อมจะสนับสนุนเจ้า มหาวิทยาลัยเซินไห่เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนักหลอมสร้าง เจ้าต้องสามารถบรรลุความฝันของเจ้าได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเลือกก็เลือกเถอะ อย่าได้รีรอลังเล เช่นอิสตีแล้ว ติงหลิงตังกัดริมฝีปากแน่น หลีเหยาจ้องมองนางด้วยสายตาตรง เสี่ยวหลิงเจีย ไม่ว่าอย่างไรท่านก็จะสนับสนุนข้า แม้ว่าข้าจะเลือกทางที่เสียสติที่สุดเช่นนั้นหรือ ใช่ แต่หากเจ้าเลือกภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเซินไห่ เจ้าจะต้องพยายามให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้เป็นนักหลอมสร้างที่แข็งแกร่งที่สุด มีแต่เป็นเช่นนั้น เวลา1 เดือนที่ข้าใช้ไปกับการช่วยเจ้าฝึกพิเศษ จะได้ไม่ต้องเสียไปโดยเปล่าประโยชน์จำไว้ว่าเจ้าต้องเป็นอันดับหนึ่งไม่ใช่อันดับสองหรืออันดับสามอันดับหนึ่งเท่านั้น หากขาดไปสักเล็กน้อยข้าจะระเบิดหัวเจ้าแน่ ติงหลิงตังกล่าวเน้นทีละคำอย่างเคร่งขรึมหลีเหยาหัวเราะดังลั่นจากส่วนลึกในใจ เผยให้เห็นฟันขาวเป็นประกายสองแถวบนใบหน้าดำเมี่ยม แล้วกล่าวกระทำต่อจากนั้นของมันผันสร้างความตื่นตะลึงจนแทบขวัญหนีดีฝ่อให้แก่ทุกผู้คน มันจู่ๆก็ก้าวไปข้างหน้า แล้วกอดติงหลิงตัง ทุกผู้คนขนหัวรุกสู้ตกตะลึงพรึงเพริดโดยทั่วกัน ควรทราบว่าในบรรดาเจ้าหน้าที่รับสมัครของ9มหาวิทยาลัยชั้นยอดทั้งหมด ติงหลิงตังนับเป็นดอกไม้สุดพิสดารดอกหนึ่ง หลายคนรู้ว่านางไม่เพียงแข็งแกร่งอย่างน่าสะพรึงกลัว ยังอารมณ์ร้อนวู่วามปานเปลวเพลิง บ่อยครั้งที่ปล่อยให้หมัดพูดจาแทนนาง ไม่มีผู้ใดกล้ายั่วยุโทสะของนางเป็นอันขาด พวกมันไม่ว่าอย่างไรก็คิดไม่ถึงว่าหลีเหยาจะขวัญกล้าเทียมฟ้าถึงเพียงนี้ และร้ายกาจนัก สมกับที่มันเป็นอันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยโดยแท้ นี่มันเทพเจ้าในร่างคนชัดๆ หลายคนแทบตาถลนออกจากเบา ติ้งหลิงตังตาเบิกโพลงอาศัยพลังฝึกปือดานเหลียนชีขั้นสมบูรณ์แบบของนาง เห็นได้ชัดว่ามีวิธีพาตัวเองออกจากอ้อมแขนของหลีเหยากว่าหมื่นวิธี แต่ไม่ทราบเพราะเหตุใดนางกลับยืนโง่งม ปล่อยให้หลีเหยากอดแนบแน่นอยู่เช่นนั้น กลิ่นกายที่ยากจะอธิบายของหลีเหยาจะกระจี้อยู่ในจมูกของติงหลิงตัง นี่คล้ายกลิ่นอายบุรุษที่แฝงเร้นไว้ด้วยกลิ่นเหงื่อจางๆสำหรับติงหลิงตังแล้ว ไม่ว่านางจะชุ่มโชกไปด้วยเหงื่ออย่างไร ก็จะไม่มีกลิ่นเช่นนี้ นี่เป็นกลิ่นอายประหลาดที่ตลอดชีวิต 20 กว่าปีของนางไม่เคยพบเจอมาก่อน ติงหลิงตังรู้สึกทำอะไรไม่ถูกอยู่บ้าง จิตใจเลอะเลือนมึนงง เป็นความเลอะเลือนที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้ว่าจะเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งกว่านางก็ตาม เจ้าเด็กบ้านี่ทำอะไรกลางวันแสกๆ เรื่องเช่นนี้ใหญ่ไม่รอจนกลับบ้านแล้วค่อยทำตอนกลางคืน ติงหลิงตังในใจคำรามอย่างขุ่นข้อง หลีเหยาเพียงกอดนางครึ่งวินาที แล้วก้าวถอยหลังออกมากล่าวอย่างเคร่งขรึมจริงจังว่าเสี่ยวหลิงเจียข้าเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่ยังเด็ก นอกจากเหล่าเตี่ยที่ลาโลกไปแล้วก็ไม่มีญาติสนิทคนที่สองอีก แต่ตอนนี้ข้าตัดสินใจแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไปข้าจะถือว่าท่านเป็นพี่สาวของข้า พี่สาวท่านย่าเจ้าเถอะคืนไส้แทบตายแล้ว ติงหลิงตังขนลุกชี้ชันไปทางร่าง แต่ว่า ลีเหยาสองตาทอประกายดุจดวงดาว วาจาหนักแน่นนับพันช่าง แต่ว่าความฝันของข้าคือการเป็นปรมาจารย์หลอมสร้างที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นข้าไม่อาจเข้าร่วมภาควิชาวรยุทธ์แห่งวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงได้จริงๆ ขออภัยด้วย นี่ไม่เป็นไรข้า ติงหลิงตังหลบตา นางไม่รู้ว่าทำไม นอกเหนือจากความผิดหวังแล้ว ในใจนางยังมีความรู้สึกวางโหวงอยู่เล็กน้อยด้วย เซียทิงเซียนรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก หัวเราะพลางกล่าวว่า สหายนักเรียนหลีเหยา เจ้าเลือกถูกต้องแล้ว อีก 20-30 ปีข้างหน้า เมื่อเจ้ากลายเป็นซูเปอร์โนวาคนที่สอง แล้วมองย้อนกลับมาในวันนี้ เจ้าจะไม่เสียใจต่อการเลือกในวันนี้เลย เพื่อความฝันของข้า ข้าไม่เคยมีสิ่งใดให้สำนึกเสียใจ เพียงแต่ว่าซูเปอร์โนวาคนที่สอง หลีเหยาแย้มยิ้ม แต่ไม่กล่าวสืบต่อ สองมือกรีดสะบัดลงบนแป้นพิมพ์เสมือนจริงอย่างรวดเร็วทำการกรอกใบสมัครในรวดเดียวท่ามกลางเสียงติ้งตองที่สดใสไพเราะ ตัวอักษรขนาดใหญ่กลายเป็นแจ่มชัดขึ้น เปล่งประกายอยู่เหนือศีรษะของทุกคน ตัวอักษรที่อยู่ตรงกลางนั้นเห็นได้ชัดเจนมาก ภาควิชาหลอมสร้าง ขอแสดงความยินดี สหายนักเรียนหลีเหยา และในนามของมหาวิทยาลัยเซินไห่ ขอต้อนรับเข้าสู่แดนศักดิ์สิทธิ์ของนักหลอมสร้าง เสียทิงเซียนรีบกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ในที่สุดก็วางใจลงอย่างสมบูรณ์ เสียเจียวโส ข้าขออภัยด้วย ขออภัยด้วยจริงๆ ข้าเสียใจจริงๆ หลีเหยาขัดจังหวะด้วยความรู้สึกผิด ก่อนที่เสียทิงเซียนจะกล่าวจบ เสียทิงเซียนกระพริบตาปริบๆยามกระทันหันไม่อาจเข้าใจความหมายของหลีเหยาได้ ในเวลานี้เองมันค่อยพบว่าสภาพรอบด้านดูแปลกไปเล็กน้อย เป็นความเงียบอย่างน่าประหลาด สีหน้าของทุกคนดูขัดตายิ่ง ยามนี้มันค่อยสังเกตเห็นว่าแถวตัวอักษรเล็กๆ เหนือตัวอักษรขนาดใหญ่ที่เขียนไว้ว่า ภาควิชาหลอมสร้างดูจะผิดแปลกไปเล็กน้อย เสียทิงเซียนหยีตาลงตามสัญชาตญาณเพียงเพื่อจะพบว่าข้อความทั้งหมดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอม่านแสงภาพมายานั้นเขียนไว้ว่า ภาควิชาหลอมสร้าง วิทยาลัยการสงครามต้าห่วง